สวัสดี เอฟ ซี ช่องคำนวณแนวทางพารวยทุกท่านเลยนะคะ ที่ทุกคนเห็นหน้าจอนะตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นเพจของคำนวณแนวทางพารวยนะคะ ก็สามารถเข้ามาติดตามถูกใจเพจไว้ได้นะคะ เพราะว่าแอดก็จะมาลงแนวทางนะคะ เกี่ยวกับของแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ เกี่ยวกับเลขวิ่งรูดต่างๆนะคะ ที่แอดชอบนะคะ ทุกคนสามารถมาติดตามตรงนี้ได้นะคะ อ่ะให้ดูอันนี้ก่อนนะคะ ทุกคนของ อ่ะ เนี่ยนะคะที่ในกลุ่มแอดให้นะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกทุกคนอันนี้คือในกลุ่มนะเม็ดเดียวคือแตกหนึ่งเก้าทั้งออมทั้งรัฐบาลเลยนะคะสำหรับเลขวินนะคะก็จะเข้าล่างนะคะหกห้านะคะแล้วก็แปดห้าก็เข้าออมสินด้วยนะคะเนี่ย อ่ะเนี่ยตัว ตัววิ่งรูดนะคะบนนะคะก็เข้าที่เก้ากับศูนย์เลยนะคะแล้วก็เลขวินเข้าสามตัวแตกเลยนะคะ อ่ะล่างก็วินเข้านะคะวิ่งรูดก็ทั้งแปดทั้งห้านะคะแล้วก็เจาะแปดห้านะสำหรับล่าง แต่ว่าอันนี้เป็นของออมสินเนี่ยทุกคนดูดีๆนะคะแล้วก็หกห้าเนี่ยก็เป็นของรัฐบาลนะคะ อ่ะอันนี้เนี่ยเห็นไหมสายรูดงวดก่อนนะคะแอดให้เนี่ยทุกคนก็ก็ดูได้เลยนะคะเนี่ยสามารถกดเพิ่มเพื่อนตรงนี้สมัครสมาชิกเข้ามาได้นะคะเพราะว่าวันนี้แอดจะลงให้เลยนะคือแอดลงช้าเพราะว่าอ่าไฟที่บ้านแอดดับนะคะก็ไม่ได้ลงให้ทุกคนนะคะเดี๋ยวแอดจะลงให้ตอนนี้เลยนะคะอันนี้ถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มก็สมัครสมาชิกตามนี้นะคะ เนี่ยกดเพิ่มเพื่อนเข้าไปนะคะทำตามกติกาแล้วเดี๋ยวแอดจะส่ง ส่งแนวทางให้นะคะแล้วก็จะได้เข้ากลุ่มนอยกับลาวด้วยนะคะอันนี้คือฟรีตลอดชีพเลยเข้าในกลุ่มนี้นะคะอันนี้คือของเมื่อวานนะคะทุกคนแอดให้ดูของเมื่อวานนะคะของเมื่อวานนะคะนอยพีออกห้าห้าสามสองสองนะคะ นอยพีห้า ห้าห้าสามทุกคนดูวิ่งรูดแอดนะวิ่งรูดแอดให้ที่สองกับสามก็เด้งทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะแล้วก็ตัวเจาะที่ห้าสามนะคะเจาะที่ห้าสามกับสองสองนะคะทุกคนเนี่ยระวังเบิ้ลหามแอดให้เบิ้ลไปที่สองสองนะคะแล้วก็ เลขวินสำหรับเวียดนะคะพีก็คือออกแปดเก้าแปดเนาะแปดเก้าแปดเก้าห้านะคะทุกคนนี่เก้าห้านะคะอ่ะนี่ก็คือของนอยพีนะคะคือเด้งๆไปเลยนะคะแล้วก็เม็ดเดียวแตกเก้าห้าเวียดนะคะอ่ะมาดูต่อไปนะคะอ่ะไปต่อนอยปกตินะคะ อืมนอยปกตินะคะนอยปกตินะคะทุกคนขา เก้าเก้าหกแปดสี่หก อ่ะ แล้วก็เวียดคือหกแปดเก้าเก้าสองนะคะหกหก เก้าเก้าหกเนาะอ่ะมาดูไหนล่ะ อ่านี่ นอยปกนะคะทุกคนนี่ออกเก้าเก้าหกทุกคนเห็นอะไรไหมแตกสามตัวนะคะที่แอดวงกลมอ่าสี่เหลี่ยมสีแดงด้านล่างนะคะก็คือเก้าเก้าหกตรงนะคะแตกสามตัวตรงนะคะแล้วก็ตัวชอบก็คือในกรอบสีแดงฝั่งนี้ที่เป็นสีเขียวแปดกับสี่นะคะก็ ก็แตกแปดสี่นะคะทั้งบน บนสองตัวบนสองตัวล่างนะคะแล้วก็สามตัวแล้วก็ตัวชอบระวังตัดเล่นที่แอดเขียนว่าตัดเล่นก็ได้หกเก้าไปด้วยนะคะ หกเก้าเก้าหกนี่นะคะ อ่ะเนี่ยก็คือแล้วก็ตัวเจาะชุดกันทุกคนเห็นไหมก็มีเก้าหกอีกนะคะทุกคนคือถ้าเลขในนี้ทุกคนอาจจะดูว่ามันเยอะนะแต่จริงๆแล้วทุกคนมันก็ซ้ำกันไปซ้ำกันมานะเนี่ยเหมือนชอบระวังก็มาตัดเล่นได้ก็เหมือนชุดกันก็เหมือนกันนะคะเนี่ยทุกคนก็ดูนะคะอ่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะแล้วก็เวียดก็หกแปดเก้าเนาะหกแปดเก้าเก้าสองก็เข้าที่เลขวินนะคะแล้วก็ตัววิ่งรูดก็เข้าที่สองเนาะแล้วก็เจาะที่เก้าสองสองเก้านะคะนี่อันนี้ก็คือนอยปกแล้วก็นอย วี ค่ะทุกคนนอย วี คือเจ็ดแปดสาม เจ็ดแปดสามนะคะทุกคนดูที่เม็ดเดียวลาวนะแอดบอกว่าแอดเล่นเม็ดเดียวลาวตรงไหน นี่ นอยนะคะ V แอด ซื้อเม็ดเดียวลาวนะคะเม็ดเดียวลาวตรงไหนล่ะใบลาว
บอกว่าเขาถึง
ใบลาวนะคะนี่ทุกคนเห็นลาวพัฒนาไหมคะเม็ดเดียวนี่แปดสาม แปดสามสองแปลงเป็นห้าได้นะคะก็คือแปดสามแอดเล่นตรงนี้นะคะแอดก็ได้ แอดก็ได้ V ด้วยนะคะแปดสามเจ็ดแปดสาม นี่ทุกคนมาดู V นอย V ก็เนี่ยแปดสามตรงเนี้ย เข้ารูดวิ่งที่สามด้วยนะคะนี่ทุกคนก็ดูตามนี้นะคะ อันนี้ลาวพัฒนานะคะนี่ลาวพัฒนาของห้องเรานะคะก็คือเม็ดเดียวแตกนะคะแปดห้าแปดห้าแล้วก็วิ่งรูดที่ห้าแล้วก็แอดเสริมให้ด้วยนะคะเมื่อวานนี้ก็คือร้อยบนหน่วยล่างก็มีตัวไหนบ้างก็เข้าไปที่ห้านะคะสำหรับหน่วยล่างกับหลักร้อยเนาะเป็นตัวเดียวกันเนาะแล้วก็เลขติดบนแอดพลาดไปนะคะแล้วก็เลขติดล่างก็มาที่ห้านะคะเนี่ยทุกคนเห็นตรงนี้ไหมก่อนหน้านั้นที่แอดส่งลาวให้นะคะนี่ส่งแล้วปุ๊บแอดบอกว่าแอดชอบล่างที่หนึ่งกับห้าก็มาห้าจริงๆนะคะแปดห้าอันนี้สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มแอดก็จะลงให้แบบนี้ทุกวันเลยนะคะวันนี้แอดก็จะลงให้เช่นเคยนะคะ อ่ะไม่ใช่ปังแค่วันนี้วันเดียวนะคะที่ผ่านมาก็คือปังถ้าไทยพลาดก็คืออย่าอย่างน้อยนอยก็ได้นะคะนอยได้แทบทุกวันเลยนะคะสามนอย สามนอยบางครั้งมีลาวอะไรด้วยนะคะเราก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากนะคะ อ่ะโอเคนะคะสสำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ตรงนี้ไปได้เลยนะคะหรือว่าจะมาติดตามตรงเพจได้เลยนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ